โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เปียกสวัสดี
สวัสดีครับน้องเอิญครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเอิญขออนุญาตแชร์หน้าจอก่อนนะคะ
วันนี้เราเป็นวันที่คุยเรื่องโปรแกรม MT5 นะ วันนี้มีเครื่องมือ
โอเคค่ะ
มาบอกพี่นะมีอยู่2เครื่องมือใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะ จากที่เราเกริ่นไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะที่เป็นตัว Smart Stream Beginner นะคะ ที่จะมีหุ้นให้เราได้ เลือกคัดสรรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหุ้นต้นรอบ หุ้นย่อยืน แล้วก็หุ้นจ่อเบรกนะคะ ค่ะสำหรับหุ้นต้นรอบที่เราได้เกริ่นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะคือเป็นหุ้นที่มีเทรนขาลง แล้วเกิดสัญญาณการกลับตัวแบบ Divergence นะคะเราก็ได้ list หุ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ฟังเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว หรือว่าตามไม่ทันก็สามารถเข้าไปย้อนดูได้ที่เพจแมงเม่าสำราญได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยขออนุญาตมาต่อกันที่ตัวหุ้นย่อยืนกันเลยนะคะ ค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ ตัวระบบเนี่ยกำลังสแกนหุ้นอยู่นะคะ แต่ว่า เมื่อก่อนเข้ารายการเนี่ยเอิญเนี่ยได้ทำการสแกนหุ้นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีไหมคะพี่เปียก
ดีมากดีมากจะได้ไม่เสียเวลานะลุยกันเลย
โอเค ใช่ค่ะ เพื่อความไม่เสียเวลานะคะ แล้วก็นี่ก็คือตัวหุ้นที่เอิญได้สแกนไว้ก่อนเข้ารายการนะคะ ก็จะมีทั้งหุ้นต้นรอบหุ้นย่อยืนแล้วก็หุ้นจ่อเบรกเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันที่หุ้นย่อยืนนะคะ หุ้นย่อยืนคืออะไร หุ้นย่อยืนคือหุ้นที่ไม่ทะลุโลเดิมในช่วง 120 วันนั่นเองค่ะ คือช่วงที่ไม่ทำนิวโลในช่วง 120 วัน ซึ่งเราจะนับตั้งแต่แท่งที่เราดูวันปัจจุบันนะคะ ย้อนกลับไป 120 วัน นะคะ ถ้าสมมุติว่าณวันปัจจุบันเนี่ย โล แท่งปัจจุบันเนี่ยยังไม่ทำโลใหม่เนี่ย ก็ยังถือว่าอยู่ในเงื่อนไขอยู่นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาดู list หุ้นกันแต่ละตัวเลยนะคะว่าหุ้นแต่ละตัวที่อยู่ใน section ของหุ้นย่อยืนเนี่ยมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ
ครับ
โอเค พี่เปียกสนใจหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เดี๋ยวค่อยๆไล่ดูเพราะว่าพี่เข้าใจว่าย่อยืนนะมันมี2แบบคือย่อยืนข้างบนกับย่อยืนข้างล่างนะ
ค่ะ
TTB เนี่ยน่าจะเป็นย่อยืนข้างบนแล้วก็ SCGP เนี่ยน่าจะเป็นย่อยืนข้างล่าง KTC ก็น่าจะย่อยืนข้างล่าง
ค่ะ
มาลีก็ย่อยืนข้างบนเดี๋ยวเราไล่ๆไปดูก็ได้ครับไล่ทีละตัวตาม
งั้น
list เข้าเลยก็ได้ครับ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัว TTB ก่อนเลยนะคะ
เออ
โอเคค่ะ โอเค และนี่นะคะก็คือตัวหุ้น TTB นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเอิญขอย้อนไปถึงช่วงต้นปีเนาะ โอเคค่ะ มาเรียบร้อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะใช้ indicator เป็น indicator เกี่ยวกับตัว price prediction นะคะ ว่าตัวโปรแกรม Smart Trade MT5 เนี่ยเขามีมุมมองในเรื่องของราคาเนี่ยว่าอย่างไรบ้างนะคะ วิธีการเข้าใช้งานนะคะ ให้เรากดไปที่รูปบ้านตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก ตัว price prediction นะคะ และนี่ก็คือตัว price prediction ของตัว TTB นะคะ ถ้าตามโปรแกรม Smart Trade MT5 เนี่ย price prediction เนี่ยมีทิศทางเป็นขาลงอยู่นะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ ตัวแท่งปัจจุบันเนี่ยก็ติดอยู่ที่แนวรับเนาะ ตัวแท่งสีเหลืองตรงนี้ค่ะ นั่นก็คือ อยู่ที่ราคา 1.71 นั่นเองค่ะ
อืม
พี่เปียกว่ายังไงบ้างคะสำหรับตัวหุ้น TTB
อืมก็ตอนนี้เขามองลงเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตามเครื่องมือ Smart Trade MT5 ตัว Indicator Price Prediction เนี่ยเขามองว่ายังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ค่ะช่วงนี้
โอเคไอ้โปรแกรมนี้เราสั่ง short ได้ไหม มันมีโปรแกรมรองรับไหมหรือต้อง short ผ่านไอ้ block trade
หมายถึงกดซื้อขายใช่ไหมคะ
อันนี้ใช้เฉพาะหุ้นคือซื้อกับขายอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังซื้อไม่ได้ถูกป่ะเพราะว่ามันจะลงนี่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เราข้ามไปหาหุ้นที่โปรแกรมมันมองเป็นขึ้นก็ได้เออ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวถัดไปเลยดีกว่านะคะ
ครับผม
ตัว SCGP นะคะ
เออ เงี้ยได้อย่างนี้น่าจะได้
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเอิญขอเลื่อนไปถึงต้นปีก่อนนะคะ
อ่าโอเค
นี่ก็คือตัว price prediction ของตัว
นี่ตรงแนวรับพอดี
SCGP นะคะ อยู่ตรง volume profile ก็คือแนวรับตรงนี้พอดีอยู่ที่ราคา 39 บาทนะคะ
อืมโอเค
ซึ่งตาม indicator price prediction เนี่ย หุ้นตัว SCGP เนี่ยมีทิศทางแนวโน้มไปขาขึ้นนะคะ
อืมอืม ตัวอย่างเงี้ยได้เอออย่างเงี้ยได้เพราะเราทำได้แค่ซื้อกับขายใช่ไหม
ใช
ฟังก์ชันต่รงนี้ก็คือเราต้องซื้ออะหาตัวซื้อ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่ สำหรับตัวนี้น่าสนใจไหมคะพี่เปียก
ดีดีตัวนี้ดีเก็บได้เลย นะ
โอเค ได้ค่ะ งั้นเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัว KTC ค่ะ
เออเราค่อยๆไล่ไปทีละตัว อันนี้ก็ใช้ได้
ใช
แต่ว่าตัวเมื่อกี้สวยกว่านะ
่
ตัวนี้ก็ถือว่า
ใช่ค่ะตัวเมื่อกี้สวยกว่า
น่าจะเป็น sideway up ใช่ น่าจะเป็น sideway
สำหรับตัว KTC นะคะ ตัว Indicator Price Prediction ของ Smart Trade MT5 เนี่ย มองว่าราคาเนี่ยก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะคะ
อืม
ซึ่งตัวนี้ค่ะก็จะติดอยู่ที่ตัวแนวรับเนาะตัว Volume Profile อยู่ที่ราคา 46.25 บาท ส่วนใหญ่เทรนจะคล้ายๆกันนะคะ นั่นก็คืออยู่ที่ตัวแนวรับเนาะ
ใช่ เราเลือกตัวที่สวยที่สุดดีกว่าเราเลือกได้เมื่อกี้ละ SCGP ละตัวนี้ก็ถือว่ายังไม่สวยมาก
ได้ ได้ค่ะ งั้นเรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวการสแกนหุ้นย่อยืนนะคะของ Smart Trade MT5 มาลีค่ะพี่
มาลีเป็นไงบ้างไหนขอดู
มาลีมีแนวโน้มขาลงค่ะ
ตัดทิ้งไปย่อยืนตัวนี้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมคะ โอเค
ไม่ได้
งั้นเราไปหาหุ้นตัวถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปเปิดตัวโปรแกรมเนาะว่ามันมีตัวไหนน่าสนใจบ้าง พี่เปียกสนใจตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
พี่อยากดูตัวเล็กๆนะเอาหนึ่งจดไว้นะ
ได้ค่ะ
มีชัยโย
ค่ะ
ชัยโยอันนี้คืออันหรือซ้ายสุดมีอะไรป่ะซ้ายสุดเมื่อกี้เนี่ย
ตรงซ้ายสุดจะเป็นหุ้นต้นรอบค่ะ
อ๋อโอเคโอเคตัวรอบเราคุยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วนะถูกไหม
ตัวกลางจะเป็นหุ้น ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหุ้นย่อยืนค่ะ
โอเค
ส่วนด้านขวาสุดจะเป็นหุ้นเจาะเบรก
มา
ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงกลางหุ้นย่อยืน
ได้ครับ ครับเอามาลีเนาะ
มาลีเมื่อกี้ผ่านไปแล้วค่ะ มาลีเป็นเทรนขาลงค่ะ
โอเคโอเค โอเคชัยโย
ตอนนี้มีโ
มี BCPG
ค่ะ
ขอดูตัว D ด้วยครับ D
ได้ค่ะ
DMT
ค่ะ
ซิก้า
อือฮึ
แล้วก็เอา AIE มาดูหน่อยดีกว่าอยากดูหุ้นเล็กๆหน่อยเลยนะ
AIE
เอาห้าตัวพอ
โอเคค่ะพี่ ตอนนี้มีประมาณ6ตัว โอเค
โอเค
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ชัยโยก่อนเลยนะคะ
ครับผม
สำหรับนักลงทุนท่านไหนที่เปิดกราฟทิ้งไว้แล้ว อยากจะเปลี่ยนตัวหุ้นที่เราดูนะคะ ก็สามารถกด Space Bar แล้วก็คีย์ชื่อหุ้นตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กด Enter ค่ะ
ตอนนี้เราได้ตัวเดียวนะ SCPG เนาะ
ใช่ค่ะพี่ กราฟสวยสุดแล้วตอนนี้ อันนี้นะคะก็คือหุ้นของตัวชัยโย
โอเคชัยโยก็ได้นะ
ตัวเครื่องมือ Price Prediction ของ Smart Trade MT5 เนี่ยมองว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางขาขึ้นนะคะ
อืมอืมโอเค mark ไว้ตัวนี้ตัวที่สองชัยโย
ถือว่าน่าสนใจค่ะ
ใช่ใช่คือพี่จะสนใจเพราะเราจะซื้อไปขายข้างบนเนี่ยเราก็เลือกสักสามตัวในเครื่องมือแต่ละเครื่องมือ
ได้ค่ะพี่
หาได้ตัวที่สองละชัยโย
ตัวที่ 2เป็นชัยโยนะคะ
หาตัวต่อไป
ตัวต่อไปนะคะ
อืม
เป็นตัว BCPG ค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างไม่ได้
มีเทรนแนวโน้มขาลงนะคะ ตาม
เออไม่ได้
Indicator Price Prediction น่าจะยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
ไม่น่าสนใจผ่านไป
โอเคค่ะ งั้นไปตัวต่อไป
ได้สามตัวเมื่อไหร่เราก็จบขั้นตอนแล้วก็ไปต่อกระบวนการต่อไปเลย
ได้ค่ะ อันนี้หุ้นดีค่ะพี่
ไม่ได้
ไม่ได้ มีทิศทางแนวโน้มขาลง
เออไม่ได้
ต่อไปเป็น DMT นะคะ
เออตัวนี้เป็นไงอืมโอเคได้แล้ว
จากเครื่องมือ Indicator Price Prediction คือมีแนวโน้มขาขึ้นแบบ
อืม
เรียกว่าพุ่งเลยค่ะกราฟ
ใช่ใช่ตัวนี้ก็สวยลองจากอันแรกของเรา SCGP นะ
ค่ะ แต่ว่าอาจจะติดตัวแนวต้านตัวนี้หรือเปล่าคะ
อืม
ตัว Volume Profile อยู่ที่ราคา 13.60 บาทหรือเปล่า อันนี้ต้องรอลุ้นนะคะสำหรับตัว
อืมอืม ต้องตามดูนะตามดูก็ให้แนวต้านไว้ตรง
ใช่
13.6 นี่แหละนะถูกไหม
ใช่ค่ะสำหรับหุ้นตัว DMT ค่ะตัวนี้
โอเค โอเค
โอเค
ได้สามตัวแล้วนะได้สามตัวแล้วนะ
ได้ 3ตัวแล้วค่ะ โอเค
อ่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาต่ออีก2ตัวเลยไหมคะ ตามที่พี่เปียก list ไว้เมื่อกี้นี้
เอาเลยจ้ะ
โอเค นักลงทุนท่านไหนอยากให้ดูหุ้นตัวไหนเพิ่มเติมเนี่ย
เออเอาเลยจ้ะ
สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
อืม
ต่อไปซิก้าค่ะ
อืมอันนี้ก็ได้แล้วเนี่ย
ถือว่า price prediction นี่ทรงสวยเหมือนกันนะคะสำหรับตัว
อืมตรงสวยเหมือนกันตัวที่สี่แล้วเนี่ย
ซิก้า ใช่ ตัวที่4นะคะ
อืม
อาจจะมีแนวต้านอยู่ที่ตรงนี้หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นนะคะ อาจจะติดอยู่ตรงนี้
3.26 นะ
ใช่ค่ะ 3.26
อ่า
สำหรับตัวซิก้านะคะ
ครับสี่ตัวแล้ว
ถือว่าได้ไหมคะพี่เปียกสำหรับตัวนี้
ได้ได้ได้แทงขึ้นไปนี้ได้หมดเลยถ้าจะเล่น
ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ AIE ค่ะ
อืมอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ ได้ไป 5ตัวเลือกเอาแล้วกันนะครับ
อันนี้ Indicator ค่ะ Indicator Price Prediction ก็มองว่ายังไปต่อนะคะ มีแนวโน้มขาขึ้นนะคะสำหรับตัว
แต่ว่าตัวนี้มันแน
AIE
วต้านตรงสีเหลืองมันใกล้ไปนิดนึงเท่าไหร่นะตรงนั้น มา 82ตัวนี้ตัดไปก็ได้สรุปเราได้4นะ4ตัวนะ
1.82 ค่ะพี่ ใช่ค่ะ มีคอมเมนต์จากทางบ้านมานะคะ ตัว CPN ค่ะ
ลองกดให้เขาดูหน่อย โอ้มาเพียบเลยเนี่ยหลายตัวเลยเนี่ย
<laughs> อุ๊ย CPN ทรงสวยอยู่นะคะ
โอเค CPN ได้แนวรับ โอเคได้
CPN แนวรับตอนนี้นะคะ อยู่ที่ 66.25 ค่ะ ตาม Indicator Price Prediction นะคะ
ครับ
มองว่ายังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะคะสำหรับตัว
CPN
CPN ใช่ค่ะ
คือลงมาเก็บได้ตัวนี้
ค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ Com7 นะคะ
อาจจะต้องขายเนาะ Home 7
Com7 น่าจะติดอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ผ่าน ก็คือตามเครื่องมือ Price Prediction เนี่ย มองว่าเป็นขาลงนะคะสำหรับตัว Com7 เนาะ
ครับ ขึ้นไปก็ขายไป
ใช่ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัว AOT ค่ะ
LT เครื่องมองยังไงโอเค
ทรงสวยอยู่นะคะ ตามเครื่องมือของ Price Prediction เนี่ย มองว่า AOT เนี่ย มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะคะ
โอเคแนวรับสีเหลือง
เรียกว่าน่าสนใจไหมคะ แนวรับสีเหลืองอยู่ที่
ได้สีเหลือง
70.75 ค่ะ
โอเคโอเคก็ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้
สำหรับตัว AOT
AOT ก็ได้
ค่ะ
มันก็จะติดอยู่ตรงแนวต้านเท่าไหร่นะแนวต้าน
CR ใช่ แนวต้านประมาณตรงนี้ใช่ไหมคะ
เท่า 72 73
ตรงนี้เนาะ 73 ค่ะ
โอเค
สำหรับแนวต้านของตัว AOT เนาะ
ครับ
โอเค ถือว่าได้นะคะตัวนี้
ได้คือเรา ชอบหุ้นที่เป็นขาขึ้นอ่ะ
ค่ะ
คนที่ทางบ้านที่ถามมาเขาคงเห็นภาพอ่ะแล้วก็ดูเอาปรับกลยุทธ์ตามไปอันไหนต้องขายอันไหนจะต้องซื้อนะครับ อ่ะ CRC เนาะ
ค่ะ ต่อไปหุ้น CRC นะคะ โอ้โห ทรงสวยเลยนะคะสำหรับตัว
CRC
Price Prediction นะคะของตัว CRC เนี่ยมองว่าหุ้นมีแนวโน้มดีดตัวเป็นขาขึ้นนะคะ แต่ว่าอาจจะติดแนวตรงนี้หรือเปล่าเอ่ย
ครับ
แนวต้านใหญ่ ของตัว Volume Profile เนี่ยอยู่ที่
คือ
44 บาทค่ะ
ต้องระบุต้องแจ้งแนวต้านเขาทุกครั้งนะ
ค่ะ
อ่ะไป CRC ครบแล้วเอา
ของ CRC
SCB อีกตัวมั้งน่ะ
ใช่ค่ะ SCB นะคะ ตัวต่อไป SCB มองว่าเป็นแนวโน้มขาลงนะคะสำหรับเครื่องมือ Price Prediction
โอเค โอเค rebound มาก็ขายแล้วกันไม่แนวต้านเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ยสีเหลือง
ตรงนี้ใช่ไหมแนวรับตรงนี้เหรอคะ
ไม่เมื่อกี้เราทำ ถึงมกราเลยป่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ย้อนกลับไปเมื่อตอนต้นปีอะค่ะ
ไปรับที่ตรงไหนนั่นสีเหลืองเท่าไหร่
อยู่ที่ 103.5 ค่ะตรงนี้
โอเคโอเค
ตัว Volume Profile เนอะ
ครับ
โอเค ถือว่าผลการสแกนจากหุ้นย่อยืนรวมถึงคอมเมนต์ทางบ้านที่ส่งกันเข้ามานะคะ เรียกได้ว่า มีหลายตัวเลยเนาะที่มีแนวโน้มไปต่อ แล้วก็ที่มีแนวโน้มเป็นหุ้นที่น่าเล่นน่าสนใจเนาะพี่เปียกเนาะ
โอเค ต่อไปเป็น follow buy เนาะ
โอเค ค่ะ
เจาะอเจาะ high เนาะใช่ไหม
ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูหุ้นตัวถัดไปกันเลยค่ะ หุ้นตัวนี้นะคะ คือหุ้นจ่อเบรกนั่นเองค่ะ เป็นหุ้นที่เล่นอยู่ในกรอบที่กำลังจะทะลุแนวต้านนะคะ คือหุ้นจ่อเบรก
ครับ
เดี๋ยวเรามี list ตัวไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ พี่เปียกสนใจหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เอิญจด อ่า เอิญจดนะเอิญจดนะพี่จะเอาสัก5-6ตัว
ค่ะ ได้
Advance
ค่ะ
KCE
ค่ะ
SPRC
ค่ะ
BLA NetBay AIE
ค่ะ
แล้วก็ C M MILL หุ้นมิวนะอันนี้หุ้นมิวนะ
ค่ะ หุ้นมิว
ไม่ได้ดูนานแล้วเดี๋ยวขอดูหน่อยอ่ะไปกัน
ได้ค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ หุ้น Advance ค่ะ
เอาเลยมา Advance เครื่องมองว่ายังไง
เดี๋ยวขอเลื่อนไปต้นปีก่อนนะคะ โอเค ตัว price prediction นะคะ มองว่า มันอาจจะย่อตัวลงมาแล้วเป็นไซด์เวย์หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวต้องลองดูนะคะ
โอเคมองว่าไม่มี new high นะครับสำหรับ Advance นะ น่าจะต้องย่อลงมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
ส่วนแนวรับตัว volume profile ตรงนี้นะคะ
ตัวต่อ ครับ
เดี๋ยวขอบอกนิดนึง จะอยู่ที่ประมาณราคา 212 บาทนะคะ ตัวนี้
อ่ะโอเครับที่212ปลอดภัยสุดนะรับอยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ โอเค งั้นเรามาดูที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ตัว KCE ค่ะ
ครับ โอ้นี่ก็ส่วนใหญ่ไม่ไปนะ มองไม่ไป
ใช่ค่ะ
ไม่ไปก็คือดูขายแล้วนะเครื่องบอกให้ดูขายแหละสรุปนะ
ใช่ค่ะ
KC
อาจจะเป็นหุ้นที่กำลังจะทะลุแนวต้าน แต่ว่าอาจจะ ไม่ผ่านตัวแนวต้านนะคะ อาจจะ
อืม
ดีดตัวกลับลงมาหรือเปล่าอันนี้
อ่าโอเคอ่ะ
ตามเครื่องมือของ Price Prediction นะคะ มองว่าเป็นทิศทางขาลงนะคะสำหรับหุ้นตัว KCE เนาะ แต่ว่าตัวนี้อาจจะเป็นแนวรับสำคัญนะคะ อยู่ที่ 48 บาท
อืม อืมโอเค
ค่ะ โอเค งั้นเรามาต่อกันที่ตัวต่อไปเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือ SPRC ค่ะ
เป็นไงบ้าง ไอ้นี่สวยไอ้นี่น่าสวยไอ้นี่สวยเนาะ
เรียกว่าทรงกำลังสวยเลยค่ะสำหรับตัว SPRC นะคะ
อืมอืม
น่าสนใจค่ะ
อืม
ตาม Indicator Price Prediction เนี่ยเขามองว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะสำหรับตัว SPRC โดยที่แนวรับเนี่ยเขาจะอยู่ที่ราคา 9.05 บาทนะคะ ตรงนี้
โอเคได้ไปได้ตัวละ SPRC โอเค
ตัวนี้เรียกว่าน่าสนใจเลยค่ะ
ใช่ใช่
โอเค งั้นเราต่อไปไปที่ตัวถัดไปกันเลยนะคะ ตัว BLA ค่ะ
BLA เครื่องมองจะพักตัวนะ
ใช่ค่ะ ตัว Smart Trade MT5 Indicator Price Prediction เนี่ยมองว่ามีแนวโน้มเป็นขาลงนะคะ ก่อนที่จะดีดตัวกลับขึ้นนะคะ
อืม
สำหรับตัวนี้น่าจะยังไม่ค่อยโอเค
โอเคก็ ครับใครมีอยู่ก็ดูขายนะอันนี้เครื่องมันบอกนะครับอันนี้เราใช้เครื่อง MT5 เป็นตัว forecast นะราคาในอนาคต
ใช่ค่ะ เป็นการ forecast ราคาค่ะ
อืมโอเค
ตัวถัดไปนะคะ ตัว NetBay ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันเลยค่ะ
อืม อืมอืม
ขออนุญาตเลื่อนไปต้นปีสักครู่นะคะ
โอ้โหที่ติดแนวต้านพอดีเลยตอนนี้
Price Prediction ทำนายว่า ใช่ค่ะ Price Prediction ทำนายว่ามันกำลังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ แต่ว่าอาจจะติดตัวนี้หรือเปล่าเอ่ย
อืม
ก็ต้องรอติดตามนะคะ ตัว Volume Profile เนี่ยอยู่ที่ 23.20 ค่ะ
ครับก็คือแถวๆนี้แหละเป็นแนวต้านอยู่
ใช่ค่ะ แต่เครื่องมือก็ยังมองว่าอาจจะทะลุนะคะ แต่เดี๋ยวเราก็ต้องรอลุ้นกันว่ามันจะทะลุได้ไหมนะคะสำหรับราคาที่ 23.20 นะคะ
อืม
ของตัว NetBay ค่ะ
โอเค ตอนนี้ได้ SPRC เนาะสวยสุดเนาะ
งั้นเรามาต่อ ใช่ค่ะตอนนี้เราใช่ค่ะสำหรับตัวกลุ่มหุ้นจอเวกตอนนี้เราได้ตัว
ในกลุ่มนี้นะ
SPRC เป็นหุ้นที่สวยที่สุดนะคะ
อืม
ต่อไปตัว AIE ค่ะ เครื่องมองว่ายังไงบ้างนะคะ ตัว Indicator Price Prediction เนี่ยมองว่าอาจจะเป็น sideway ขาขึ้นนะคะ แต่ว่าอาจจะติดตัวแนวต้านหรือเปล่าตรงนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูอีกทีนะคะ
ครับ ตัวนี้ก็ตัวที่2 AIE ตัวนี้เวลาเราแนะนำลูกค้าก็ต้องมี stop loss ด้วยนะ stop loss ก็คือ low ข้างล่างก็ได้ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
แถวนั้นนะครับ
ราคาจะอยู่ที่ 1.59 ค่ะตรงนี้
ครับ มี stop loss 1.60 แล้วกันนะครับ คร่าวๆ 1.60 stop
ค่ะ โดยประมาณ
ครับ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นหุ้นมิวค่ะ ซึ่งเป็นหุ้นเรียกว่าน่าสนใจนะคะสำหรับกลุ่มหุ้นจ่อเบรกนะคะ
คือสแกนมาได้ชื่อมิวมาแล้วก็มาเปิดกราฟเช็คอีกทีนะครับ
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ
ก็ไหลขึ้นก็ขึ้น sideway up เนาะมิว
เป็น sideway up นะคะสำหรับตัวหุ้นมิวค่ะ ในกลุ่มของหุ้นจ่อเบรกค่ะ ตัวแนวต้านของ Volume Profile มูลค่าการซื้อขายเนี่ยอยู่ที่ 0.54 ค่ะ
โอเค ตัวนี้ก็ไม่
ถือว่า ค่ะ
โซโซอ่ะโซโซ
โอเคค่ะ เรียกได้ว่า
ไม่เด่นไม่เด่น
หุ้นย่อยืนกับหุ้นจอเบรกวันนี้เราก็ได้ตัว list หุ้นไปกันเยอะเหมือนกันนะคะพี่เปียก ไม่ว่าจะเป็นตัว SCGP ตัว DMT Zika รวมถึงตัว SPRC ค่ะ
ครับผม
เรียกได้ว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ
โอเค
มือใหม่ที่อยากจะลองสแกนหาหุ้นนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่มีความรู้เรื่องของการสร้างสูตรหรือว่าเรื่องของการ coding นะคะ เราก็สามารถมาดูที่ตัว Smart Trade MT5 Beginner ตรงนี้ได้เลยนะคะ วิธีการเข้า
อันนี้เรา มีสัมมนาใช่ไหมเอิญเรามีสัมมนาเกี่ยวกับโปรแกรมนี้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะเราจะมีสัมมนาค่ะสำหรับตัว MT5 นะคะ วันเสาร์นี้นั่นเองค่ะ
มีขึ้นตารางมาไหมเอิญมีตารางอยู่ไหมมี
มีค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
มาเลย คือเรามาโชว์แค่ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนรายละเอียดไปฟังในงานสัมมนาเอาเนาะ
ใช่ค่ะ สักครู่นะคะ
ใครก็เข้าไปนั่งไปเข้าไปได้เลยนะ ถูกไหมใครอยากฟังก็เข้าไปนั่งได้เลย
ใช่ค่ะหรือว่า
ไม่ได้จำกัด
จะลงทะเบียนผ่านตัว Google Form ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ในคอมเมนต์นะคะสำหรับตัวลิงก์นะคะ
โอเค
โอเค ตอนนี้เห็นเป็นโปสเตอร์ MT5 แล้วใช่ไหมคะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตอนนี้โอเคค่ะ
เอิญอธิบายได้เลยมีอะไรบ้างใครเป็นคนพูดเมื่อไหร่วันไหนเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับตัวเขาเรียกว่าสัมมนาเนาะระหว่างบริษัท Top Trader นะคะกับ CGS-CIMB ของเรานะคะ จะเป็นการอบรมการสัมมนาในหัวข้ออัปเดตสภาวะตลาดปัจจุบันด้วย MT5 นะคะ กับคุณจิรเดช คูหาการซึ่งเป็นเจ้าของโปรแกรม MT5 โดยตรงเลยนะคะ คู่กับนักวิเคราะห์ของเรานะคะ พี่รองคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลนะคะ ในวันเสาร์นี้นะคะ วันเสาร์ที่ 23 กันยายน พ.ศ. 2566 นะคะ เวลาบ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นนะคะ ใน งานสัมมนาเนี่ยก็จะมีการเรียนรู้ เครื่องมือต่างๆมากมาย รวมถึงวิธีการใช้งานตัว Smart Trade MT5 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อ การ เรียนรู้การนับ Fund Flow การหาแนวรับแนวต้านของดัชนี SET Index Future รวมถึงการ Control Risk Management นะคะ ก็ไปเจอกับ พี่เอก พี่รองรวมถึงเอิญได้ในงานเลยนะคะ ตัวจริงเสียงจริงค่ะ ที่ตลาดหลักทรัพย์นะคะ ห้องประชุมเสรีจินตเสรีอาคารบีชั้น 7 นะคะ รับเพียง 60 ที่นั่งเท่านั้นนะคะ ใครสนใจเนี่ยสามารถลงชื่อกันได้เลยนะคะ แล้วก็ ใครที่ไปภายในงานนะคะ สามารถนำโน้ตบุ๊กไป เรียนรู้วิธีการใช้งานหรือว่าติดตั้งได้เลยนะคะ เราจะมี Account Demo แจกพิเศษเฉพาะคนที่เข้ามาในงานเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าของ CGS-CIMB เนาะ ก็เราจะมี
ต้องเอาคอมไปด้วยใช่ไหมเออต้องเอาคอมไปด้วยนะ
ใช่ค่ะ แนะนำให้เอาคอมไปค่ะเผื่อเราจะได้ดูเรื่องติดตั้งหรือว่าเรื่อง indicator อื่นๆที่ลูกค้าสนใจรวมถึงสูตรสแกนต่างๆค่ะ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้เลยนะคะ เราก็จะมีการแจกสูตรสแกนต่างๆนะคะ รวมถึงให้ Account Demo ลูกค้าไปใช้งานด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ที่นั่งใกล้เต็มแล้วนะคะ ยังไงก็ลงทะเบียนกันเข้ามาได้อยู่นะคะ ตอนนี้สามารถลงทะเบียนเข้ามาได้อยู่ค่ะ
วันนี้ก็19แล้วนะวันเสาร์นี้เนาะเออนะ
ใช่ค่ะวันเสาร์นี้ค่ะ ยังไงก็ฝากสัมมนาดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะคะ ห้ามพลาดนะคะสำหรับ อัปเดตสภาวะตลาดปัจจุบันด้วย MT5 รับรองว่าได้ความรู้แล้วก็ความสนุกสนานแน่นอนรวมถึงสูตรสแกนต่างๆ หรือว่าเป็น ความรู้เรียกว่าอะไรใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ ก็ฝากโปรแกรม MT5 ด้วยนะคะ แล้วก็การสัมมนานี้ด้วยค่ะ
โอเค วันนี้เรียบร้อยนะเออนะ
โอเคค่ะวันนี้เรียบร้อยค่ะแล้วก็พูดไปถึงหุ้น ย่อยืดแล้วก็หุ้นจอเบสเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่า
โอเคครับ
ครบถ้วนสำหรับตัว Smart Stream Beginner นะคะส่วนอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็นหัวข้ออะไรก็ต้องติดตามดูนะคะ
ครับ โอเคจ้ะ
โอเคค่ะ ถ้าใครมีข้อสงสัยก็สามารถ โทรติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะจะเป็นเบอร์โต๊ะเอิญเลยนะคะเบอร์โทรคือ 028419016 ค่ะตามด้านล่างได้เลยค่ะ ใครสงสัยจะเรื่องโปรแกรมหรือว่าเรื่องการสัมมนาวันเสาร์นี้ก็สามารถโทรติดต่อได้เลยนะคะสอบถามได้โดยตรงเลยค่ะ โอเค
โอเควันนี้
สำหรับวันนี้ขอบคุณครบถ้วนค่ะ
ครบถ้วน โอเคจ้ะ
โอเคขอบคุณพี่เปียกแล้วก็ขอบพระคุณนักลงทุนทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ